ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານເນາະ ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນ. ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຣີວິວພີ່ນ້ອງ ນີ້ຈັກມີອີ່ຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ ຂອງຝາກຈາກ FC ເນາະ FC ໂລດ <laughs> ດຽວຈັ່ງໄປເວົ້າກັບເທີເອງ <laughs> ຂໍເວົ້າ FC ເນາະ <coughs> ຂອງຝາກຈາກ FC ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ໝາກອຶ ໝາກພິກແຫ້ງ ພິກດິບ ປາແຫ້ງ ປາເປັນ ປາປຽກ ປາແດກຕອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ມີຫຍັງແດ່ ເບິ່ງ ຄົ້ນເບິ່ງນຳກັນເນາະ. FC ຈາກບ້ານຍານົງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫັນ ໃຫ້ມັນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ
ເດີ ປາໂປ້ ຢ່າມາທາງນີ້ເດີ ປາໂປ້ເດີ. ມີຕອກໂຄດໜຶ່ງເນາະ ແມ່ຫ້າມຕົກຊ້ຳຫ້າມ. ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະປ້າ ປະມານ 8 ໂລ ຫົວໝາກໜຶ່ງ ໂພດໂພ. ໝາກນີ້ແຮງໜັກ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າກັນໄປແລ້ວ ລາວໂທຫາບໍ່ແຕ່ຕອນ
ຮະ? ປາສົດ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ສົດໆ ເຮົາຕຶກມື້ເຊົ້າ ແຕ່ລາວໃສ່ຖັງນ້ຳແຂງມາ ແລ້ວເຮົາເອົາອອກມາ ນີ້ເດ້ ຕາກແຫ້ງ ຕາກແຫ້ງບໍ່ແມ່ ຫຼືເຈົ້າຊິລາບແມ່ ລາບເປັນບໍ່? ຈັກປາອີ່ຫຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາປາກບໍ່? ປາແດກກະ ຫາມາຂາຍໃຫ້ແມ່ດູ ຫາມນີ້ ຫາມ ໜ້າຕາປາແດກເປັນຈັ່ງໃດເບິ່ງກ່ອນ.
ມັນກະມີທຶງອອກມາເລີຍ.
ຫອມເຫລອວະ? ຄອບຄົວໃດບໍ່ມີປາແດກແມ່ນບໍ່ແມ່ນນະ ພາມສຸກໆເນາະ. ຄືບໍ່ກິນບໍ່? ຫຶ? ບໍ່ກິນບໍ່ປາແດກນະ?
ໄດ້ກິນແລ້ວ ກໍຊິແຊບເນາະ ກິນບໍ່ມີແຮງ.
ອັນນີ້ພິກສຸກພີ່ນ້ອງ ເຮົາລະຊື້ເຂົ້າຕະຫຼາດ ມື້ນີ້ເຮົາລະຊື້ 5,000 ໄປຮັບເອົາ ກະຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ເພາະວ່າມັນ
ແມ່ມາເບິ່ງ ແມ່ມາເບິ່ງ
ຄ່ອຍສະດວກປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ພິກສຸກ
ແກະເດີ ຈ້າເອ
ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ.
ອີຫຍັງ ຫຳ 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 ຫຳ.
ເອົາວ່າງໝາກສະໄລເນຍ ໝາກເຈົ້າ ດຽວຈັກມື້ຢາກຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ເອື້ອຍເອີຍ ເພິ່ນມາສົ່ງໃຫ້ກິນກໍໄດ້. ເຮົາໄປລັກເອົາຢູ່ປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືອີຫຍັງເກາະ ມະລະຂີ້ນົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາແຫ້ງນີ້ກະຊິເປັນປາອັນດຽວກັນແຫຼະພີ່ນ້ອງກັບໂຕນີ້ນະ. ນີ້ໆໆ ໂອ້ຍ ລະມັກໃສ່ຫົວສີໄຄຄັກແນ່ ຫອມອີ່ຫຼີ.
เอาขึ้นมาไว้สิครับ
หลายเติบพี่น้องเอ้ย พริกสุกแล้วกับพริกสุกพริกดิบสุกพี่น้องพริกดิบ
โอ้ยอยากผัดเด้
พริกดิบสุกตัวนี้พริกดิบพริกดิบผักสุก
ยังคือว่าเนี่ยนะ
ฟังเอาเด้อพี่น้องขาว่า
เอาไปตำ
พริกดิบสุก
ขาวอ่ะวะ ยังก็แทนเดี๋ยวนี้
มาใช้แม่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตากซะใบมะขูดด้วยใบเอ้ยบ่แม่น
เขี่ยไปเมียนข้างทาง
ยังเฮ้ยเฮ้ย ใบยังก่อนไอ้ดำ
มันใช่เลยสู
ใบยังก็แม่ใบเหมือนยังก็
เหมือนแอร์
ใบเหมือนเอ
แล้วมันแหน่ไหมเนี่ย
เอื้อยเพิ่นตากซะแบบเหมือนแอร์เนาะ คือตากซะแบบเหมือนแอร์เฮ้ยบ้านเฮาคือบ่ได้เคย
เฮ้ย
เคยบ่
ถ้ามีบางพีกระตากใส่คือกัน
จังแล้วกูเกิดมา กูบ่ได้เห็นมึงตาก
โอ้ยชงแม่ มาน้องนะลูก น้ำมาตอบนี่เอาก้นตอบนี่
มะเขือพี่น้อง
แล้ว
สิประมาณ5 โลผมบ่จัก มะเขือหวานกิน เนียนกินแล้วก็กินกับป่นกับแจ่วหั่นแหละพี่น้อง ทั้งซุปทั้ง ซุปแหน่เฮ็ดแนวก็ได้ พี่น้องเอ้ย
เอา ส่งยังพันแห้งไปตากแดด
ตอกกระโคนหนึ่ง
แห้งไม่ใส่เอาไปตากมาได้อยู่ เงี้ยบ่
ทั้งปลาแดกอะเต็มพี่น้องเอ้ย
ตากแก้มันขี้มันขี้ขี้แล้วแก้
ทำนี่หยอดกันทำ
มักอื้อนี่กา เห็ดหวาน
โอ้ย
เนาะดำเนาะ มีมะพร้าวอยู่บ่ หึ
เอากิน
มะพร้าวในใส่
บ่มีบ่
ดูสิอย่างก็เลย
อ้าจะมาหอมแท้นี่บ่ เบิ่งปลาแดกพี่น้องเบิ่งปลาแดกนำกัน
ส่ง
เก็บน้ำมันตอก
ตัวเขาก็จ่ามัน
นี่ดิ
มันเปียก
กูสวยอยู่ ปลาแดกมันก็มีนอนเป็นปกติเนาะ
หน้าคือยังตุ่ม
ถ้าปลาแดกบ่มีนอนมันสิอยู่ในโรงงานใหญ่ๆเนาะดำเนาะ นี่เลยพี่น้องของฝากหลายเติบ ขอบใจหลายๆเฮาก็บ่มีแนวสิ
ยังไม่หนา
ตอบแทนเนาะมีแต่
หน้าตุ่มเลยนั่น
ความหักความแพงต่อกันหั่นล่ะหักน้อยๆก็ค่อยหักนานๆเนาะหักไปตลอดพี่น้องเอ้ย
มึงอย่าโซ่นะ
ของฝากจากบ้านอีเสี่ยวหั่นแหละพี่น้องบ้านยานง แต่อีเสี่ยวน่ะมันอยู่กรุงเทพพี่น้อง อีเสี่ยวเฮานั่น <laughs> เฮาไปบ่ได้เพิ่นก็มาส่งให้อยู่ปากซองแล้วก็ประหลาดเอาพี่น้องเอื้อยของเพิ่น
อ่า
เอื้อยของเพิ่น เอื้อยของเพิ่นมาส่งให้ นั่งรถสองแถวมา
แม่สั่น
แล้วก็โทรหากัน เสี่ยวเพิ่นเอาเบอร์เอื้อยเพิ่นให้เฮา อาทิตย์นี่ก็สิประมาณ โลแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือประมาณโลอันนี้สิเราสิเก็บไว้ในขางเฮือนแล้วบ่จักแหละนี่
มันน่ะมากยังไงนะมังกะละ
ก็ยังว่ามาลาขี้นก นั่นแหละเดี๋ยวจักมื้อจังตำกิน
คมแต่ไทเด้อ
หมูย่อย่างอยู่
อืม
เนาะ
อืม
กลิ่นหอมหอม
ลาบ กินกับลาบสิลาบสุก
เฮ้ย ใส่ปลาเฮ้ย
ใส่เองกูเอาคนลง
เจ้าสิตากแดดหรือสิ ตากแห้งไหมหรือสิเฮ็ดได้กิน
ตาแหงตาแหง
นี่เด้ตากแห้งก็มีอยู่
ยังกระตาอยู่แต่ว่า
แล้วว่ายันอยากปลาเปียกแล้วเลยเอาปลาเปียกมาให้
โอ้สิมัก เมียนตู้แล้ว
เฮ็ดตู้นี่เป็นไงเฮ็ดเป็นตู้
บ่
มักเมี่ยนบ่
สิมักเขาตู้ไว้
มักไว้ปิ้งบ่
มันจะปิ้งกิน
มันจะบ่เปื่อยบ่แม่
มันสิเปื่อยย่างใส่เกลือแต่
มาน้องเต
โทรศัพท์แม่บ่ห้ามผูกไปหาบังลูก
ของพี่โก้
ของแม่
โอ้ยของกู
ตัวนี้ถ้าแม่เพิ่นมักแห้งเฮาก็มักคือกันพี่น้อง โอ้ยมักเบิดนั่นแหละ เราแต่พี่น้องเอาให้เนาะ
กู เออ
เดี๋ยวมาเอาก่อน
อืม
เออเอื้อย ยังเอื้อย ให้พี่น้องเฮาเอาโทรศัพท์กับเอื้อยกันเด้อ
จะหอดบ้านแล้ว
เอื้อยเพิ่นโทรนำ เอื้อยผู้มาส่งกันแล้วพี่น้องเพิ่นโทรนำเพิ่นย่านบ่ทันฮอด เฮาแห่งฮอดก่อนเพิ่น <laughs> เพราะว่าบ้านเฮาไกลบ้านเฮาไกลก่อน กว่าบ้านเพิ่นบ้านเฮานะมันสิใกล้กว่าแต่บ้านเฮาไปปากซองน่ะสิใกล้กว่าบ้านเพิ่น ปากซองไปหาบ้านเพิ่นเนาะมันสิใกล้กว่าบ้านเฮา
ดงยังยังดงยังก็
มันโค้งเนาะโค้งแต่ซ่องค้อนเขาไปบ้านยานงนะโค้ง เขาไปบักเลิกๆหนึ่ง จะบ่เคยไปเถื่อแล้วเนาะ
เวลาเอาไปมันขี่โค้งไปตัวมือ
เฮาขึ้นไปนี่ซ่องค้อนเนาะ
อ่า
ซ่องค้อนละขึ้นไปอีกขึ้นไปจังโค้งลงมากลับขึ้นมาเซอีของเก่า แนวนั้น ไปหาทาแม่สายปลาพี่น้องเบิ่งทาแม่สายปลาก่อน
ก็นั่งแล้วยืน
1 2 3 4 5 6 7 8 9พอดี10อย่างพี่น้องป้าจะมาขู่
เจ้านั่งเลยนอน
หมากอีหยังอันนั้น
คักแต่บ่ หมักสไล
มันฉลาดน้อย
เฮาเอิ้นมาลาขี้นกนั่นแหละแม่ กะสิ อีเสียเพิ่นว่า ฝากมากะเอาให้มากินกะแล้วแต่ตัวสิให้ไผว่าซั่น เนาะพี่น้อง นั่นแหละ ตามที่เห็นพี่น้องมี10 อย่าง
โอ้ไม่ใหญ่ โอ้
ปลานี่ก็2โลนี่พี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นว่าสิมักเข้าตู้เย็นเมียน
พัดลมคือบ่เย็นเลยวะ
เจ้าอันหมากซุกมันเอาในมันให้อันอีดวงเมื่อว่า
มันก็ให้หมูไปหวานในใด
โอ้
เนาะแม่ จะเห็นแต่ขี้หมูแดงเนาะ
เห็ดหยังดำ
ปลาแดกเฮ้ย
<laughs> พามสู้ๆโอ้ยบาปเลยเนาะพี่น้อง
เออ
ไปไม่เคยเฮ็ดไปเลยเฮ็ดใจห้ำ
โอ้ย
แต่กี้ยังบ่มีห้ำพี่น้องเอ้ย
ดำดำ เอามีดก็เสียงลงมาให้กูสิปาดขาเลย
แม่นบ่ แต่เขาว่าเว้าแต่กิกี้เด้อพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดใส่ขี้หมูแดง <laughs> แม่น
อันว่าบ่เสือใครเด้อโลดคันแมงวันบ่ตอมน่ะก็จะเห็นแต่ขี้หมูแดง
อันคันแมงวันตอมเด้อจ้ะเฮ้ย
เอามีดก็เสียงลงมา
คันแมงวันตอมน่ะบ่ใส่ น่าใส่มีด
สมหอมแต่อบัง
เฮ้ยดูท้องมันด้วยค่ะ
ปลาซามาปีพี่น้องมีเบิดสุกปลา
ดูท้องเขาชี้ เฮ้ยเฮ้ย มันจะออกมาจะออกมาสิเด้อเจ้าอย่าไปลงหันเด้อ
อย่าได้สูบกันบ่
เออ
เพราะว่ามันหลดเจ้านัก
เออ
บ่
โอ้
ไปถูกดอกรถไอ้ตั้งมันหนัก
บ่ห้ามบ่ได้ชุบซอยเด้อ
เออ
รถเบาน่ะได้ถูกแท้
ก็บ่นักกะลงนักกะผ้าลงค่ะ
แต่ห้องเอื้อยเพิ่นเฮ็ดห้องทาแม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นแผ่ก่อนได้เนาะแม่เนาะ ห้องทาแม่เพิ่นสิเอาไว้ปิ้งกินสดๆหั่นแหละพี่น้องเพิ่นเอาสิมักแล้วเอาเข้าตู้เย็นเมียน
ไปนะพูดนะพูดนะพูดนะ
เข้าตู้เย็นเมียน
บ้านไปเลย
แม่บ่ได้มาข้าวบ่นี่
โอ้ยจะมาทำไมคือไอ้นี่
ลืมฮอนมาเขานะ
แม่อดเอา
ร้อยแล้วฉันก็บอกมาเขาหาย
จักไปเล่นแหละ
เราไปแบบ
มึงได้มึงมาตากรถเองรถดำเด้อ
เออพี่เจ้ากระปุกมาเอาเหรอคุณน่ะ
อุ้ยสิเอากระปุกมาเอาว่ะบ่อายอีหลี
ป้าไม่ละลี่มันพ่อ
อย่าทุกอย่างนะพี่น้องเอ้ยกระปุกลูก
สัวดิจักเมียผู้ใด
หน่อย
จักแน่จังได๋ละผัวน่ะไปแล้วเว้านำก็บ่ทัน จักเมียผู้ใด
ไปแช่ทุกอย่างมันเยอะมันได้หน่อย
เว้าสัว <laughs> เว้าสัวอีหลีเสียกระปุกผมเอาว่าซ่าน ตะดับตะบายคนนี่เนาะพี่น้องอ้าวคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะ อยู่แม่สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เป็นกากกำลังครัว แม่เจ้าสิมักเบิดนะแม่
เฮ็ดยัง
กะลาแต่แหล่ตากแห้งนำ
อืม
กะมักไว้นำมันก็บักหลายเนาะ2 โลพู้นแหล่ตากแห้งนำ
ก็โหของกิน
2 โลปลาน่ะ
ซื้อเอาบ่จัก
เออก็เราซื้อเอา
โอ้
โลบ่แพงดอก10,000 15,000นี่แหละ10,000นี่แหละ
เขาเจ้าว่าก็
ขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยเด้อขอให้บุญค้ำนำสู่ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเบิดครอบเบิดครัวเบิดสุคนเนาะในครอบครัว
แค่ว่าปลา
แล้วก็อีเสี่ยวนำแล้วก็ ขอมิตรภาพ จังสิตลอดไปเนาะเสี่ยว หักกันหน่อยๆคอยหักนานๆ FC จาก บันดอนหยันนงพี่น้อง เขาชื่อว่า FC เด้อพี่ FC น้ำเสี่ยวนำเนาะเอาพี่น้อง โอ้บักเทิกตู้พี่น้องเอ้ย
นอน
บักเทิกตู้ ทั้งบักใหญ่เนี่ย ที่มันซื้อก็สิหลายร้อยอยู่พี่น้อง700 800 900พอ1,000 บาทบ่จัก สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ